ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดที่กระดิ่ง และกดที่ทั้งหมดด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาลองไฟเลี้ยวเร็วของ Shopee นะครับ ผมลองซื้อมาใส่ ลองดูกันครับ นี่นะครับเดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ของ Shopee ก็ บางอย่างก็ดีนะครับ แต่บางอย่างก็ อย่างว่า นี่ครับ พอได้ครับพอได้ ซื้อแค่คู่หลังครับเออแล้วคู่หน้ามันก็จะเป็นให้เองครับเราดูข้างหน้าครับ นี่ครับ ข้างหน้าก็จะกระพริบเลยครับ ปกติ เร็วตามลอดหลังนะครับแต่ดูเดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับอีกฝั่งหนึ่ง ของผมเองนะครับ ครับ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดที่กระดิ่ง และกดที่ทั้งหมดด้วยนะครับ